สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะจำกันได้ไหมคะว่าช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยวิวมีโอกาสมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าช่วงนี้วิวมีโอกาสได้มาเป็น curator ของนิทรรศการนิทรรศการหนึ่งนะคะก็คือนิทรรศการมหาวชิราวุธราชบรรณาลัยนั่นเองเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับรัชกาลที่ 6 ใช่ไหมคะซึ่งในนิทรรศการนี้วิวกับพี่ฮ่องเต้ก็ร่วมมือกันนะคะเป็น curator จัดนิทรรศการขึ้นมาอะไรมากมายซึ่งเดี๋ยววิวจะมาอัปเดตให้ฟังต่อไปค่ะว่ามันมีเรื่องราวอะไรแต่จากที่วิวเคยทำคลิปเล่าไว้เนี่ยวิวก็สัญญากับทุกคนว่าเนื่องจากตอนนี้วิวกำลังทำนิทรรศการกำลังอินได้ที่วิวก็จะนำเอาวรรณคดีพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมาเล่าให้ทุกคนฟังใช่ไหมคะโดยเฉพาะวรรณคดีทั้งหมด 6 เรื่องซึ่งมีนางในวรรณคดี 6 นางที่น่าสนใจแล้วพี่ฮ่องเต้เนี่ยได้นำเอานางในวรรณคดีเหล่านี้มา redesign ใหม่ให้เป็นนางในวรรณคดีเก๋ๆที่แบบน่ารักมากนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นภาพกันมาวิวก็จะนำเอาเรื่องราวของทั้ง 6 นางเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะซึ่งในวันนี้วิวจะพูดถึง1ใน 6 นางนี่แหละค่ะแต่ในบรรดา 6 นางนะคะไม่ว่าจะเป็นนางสกุลตลานางมัทนานางจูเลียตนางอันโดรเมดราหรือว่านางอุสาเนี่ยก็เชื่อว่าในบรรดา 5 นางที่เหลือเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักกันแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเป็นนางที่ดังๆทั้งนั้นเลยนะแต่มีอยู่นางนึงนะคะที่หลายคนอาจจะแบบฟังชื่อปุ๊บแล้วแบบใครอ่ะนั่นก็คือนางละออนั่นเองนะคะขอบอกว่านางละออเนี่ยเป็นหนึ่งในสาวคนที่เก๋มากๆเลยเพราะว่าเป็นนางที่สมัยใหม่ที่สุดในบรรดา 6 นางที่วิวพูดถึงเลยค่ะทีเนี้ยปัญหาก็คือนางเป็นใครนางมาจากเรื่องไหนนะคะก็เห็นจากด้านล่างแล้วใช่ไหมคะนางละออเนี่ยนะคะมาจากบทละครเรื่องเห็นแก่ลูกค่ะซึ่งหลายๆคนฟังปุ๊บก็จะแบบเห็นแก่ลูกเห็นแก่ลูกเรื่องอะไรอะไม่รู้จักนะคะยกเว้นน้องๆม.3 ใช่ไหมคะที่มีโอกาสได้เรียนเรื่องนี้ในห้องเรียนดังนั้นวันนี้วิวก็เลยคิดว่าวิวควรจะมาเล่าเรื่องเห็นแก่ลูกให้ทุกคนฟังค่ะจะได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนางละออนางในวรรณคดีรัชกาลที่ 6 ที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักเท่าไหร่ค่ะแต่สำหรับตอนนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามวิวทุกช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook Twitter Instagram นะคะเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปวิดีโอสนุกๆแล้วก็ติดตามข่าวสารดีๆจากช่อง Point of View ค่ะรวมไปถึงข่าวสารดีๆเกี่ยวกับมหาวชิราวุธราชบรรณาลัยด้วยนะคะว่านิทรรศการนี้จะเป็นยังไงต่อไปขอบอกว่าสนุกแน่ๆอย่าพลาดกันนะคะทุกคนเอาละสำหรับตอนนี้พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ บทละครเรื่องเห็นแก่ลูกเนี่ยนะคะเป็นบทละครพูดองค์เดียวค่ะเรียกได้ว่าเป็นบทละครพูดที่สั้นมากๆเลยนะคะแล้วก็มีตัวละครน้อยมากค่ะมีตัวละครแค่ทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นั่นเองค่ะโดยตอนที่ท่านพระราชนิพนธ์เนี่ยนะคะท่านใช้พระนามแฝงค่ะท่านลงพระนามแฝงไว้ว่าพระขันเพชรค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะเราเชื่อกันว่าเป็นบทละครพูดเรื่องแรกเลยค่ะที่พระองค์เนี่ยพระราชนิพนธ์ขึ้นมาเองใหม่ทั้งหมดเลยไม่ได้พระราชนิพนธ์แปลมาจากภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรนะคะซึ่งหลังจากที่พระราชนิพนธ์ขึ้นมาแล้วนะคะก็ได้มีการนำมาใช้เล่นจริงด้วยนะคะเพราะว่าในยุคสมัยของท่านเนี่ยนะคะเป็นยุคที่แบบว่าเรียกได้ว่าเป็นการบุกเบิกละครแบบสไตล์ตะวันตกในประเทศไทยเลยทีเดียวคือจริงๆก็แอบเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้วแหละแต่ว่ามาบูมจริงๆในสมัยรัชกาลที่ 6 นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะถ้าเรานึกถึงละครไทยจะเป็นยังไง หยุดอย่าเพิ่งไปนึกถึงฉากตบๆแล้วนางเอกล้มอะไรอย่างนี้นะคะนั่นไม่ใช่อันนั้นละครสมัยใหม่นึกภาพละครไทยสมัยก่อนเราก็จะไปนึกถึงละครรามแบบอีเหนาไปนึกถึงบทละครแบบรามเกียรติ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็นรำลำร้องร้องแล้วก็เน้นฉากสวยงามคือทุกคนรู้เรื่องหมดอยู่แล้วแค่เน้นมาว่าแบบ รำสวยนะภาพสวยนะฟังเพราะเนอะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเวลาเล่าเรื่องราวเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบก็รู้อยู่แล้วแหละหรือว่าถ้าใครยังไม่รู้ก็จะต้องทวนให้รู้ทั้งเรื่องเหมือนกับพวกตัวละครเนี่ยนะคะเล่าเรื่องออกมาตรงๆเลยใช่ไหมเช่นอะตอนนั้นพระรามกำลังคิดว่าอย่างนี้เพราะในสมัยอดีตนั้นหนุมานได้เป็นลูกของคนนั้นคนนี้คือเล่ามาตรงๆเลยว่าอย่างนั้นเถอะเรียกได้ว่าเสพง่ายๆเน้นเสพศิลปะว่าอย่างนั้นเถอะค่ะแต่จุดแตกต่างของละครตะวันตกที่เข้ามาในช่วงสมัยรัชกาลที่6เนี่ยคือมันจะเป็นละครเหมือนที่แบบเราดูหนังดูละครปัจจุบันเนี้ยคือเราต้องฟังบทพูดของเขาไงคือมันจะไม่มีการรำการร้องอะไรหรอกเพราะว่ามันก็ขึ้นชื่อว่าบทละครพูดอะนะแล้วเราต้องคอยฟังคำพูดอะไรต่างๆของเขาแล้วก็มาปะติดปะต่อเป็นเรื่องราวกันเองคือมันจะไม่มาบอกตรงๆว่าสวัสดีข้าเป็นพระเอกนะข้าเป็นลูกของคนนั้นสืบเชื้อสายมาจากคนนี้ในอดีตได้มีวีรกรรมนั้นวีรกรรมนี้มามันจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันจะเป็นแบบเฮ้ยแกพ่อแกเป็นไงบ้างล่ะอ๋อพ่อข้าก็อยู่สบายดีอ๋อพ่อแกที่เป็นคนนั้นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องมาปะติดปะต่อเองใช่ไหมคะดังนั้นนี่ก็คือจุดหนึ่งนะคะที่ทำให้วงการละครไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปประมาณนั้นเลยค่ะเอาละเกริ่นมายาวนานมากพอแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องเห็นแก่ลูกกันดีกว่าว่าเรื่องราวของเห็นแก่ลูกเนี่ยนะคะมันเห็นแก่ลูกยังไงมันเป็นใครเรื่องราวเป็นยังไงบ้างขอบอกว่าเรื่องราวไม่ยาวเลยค่ะสั้นๆแต่ว่าจับใจนะคะอ่ะไปฟังกันบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเป็นบทละครพูดที่ใช้ตัวละครน้อยมากค่ะอย่างที่วิวบอกไปก็คือมีตัวละครทั้งหมดแค่4ตัวด้วยกันนะคะตัวละครแรกนะคะก็คือพญาภักดีนฤนาถค่ะผู้เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของห้องทำงานที่เป็นฉากฉากเดียวของเรื่องนี้นะคะส่วนตัวละครที่2ค่ะก็คือตัวละครนายล้ำนั่นเองค่ะซึ่งเคยรับราชการนะคะแล้วก็มีราชทินานามว่าทิพเดชะค่ะส่วนอีก2ตัวละครเนี่ยก็ได้แก่ไอ้คำนะคะซึ่งเป็นคนรับใช้ของพญาภักดีแล้วก็ตัวละครสุดท้ายก็คือแม่ละออของเรานี่แหละค่ะนางเอกผู้มีบทน้อยมากๆนะคะมีบทพูดแค่ทั้งหมด10ประโยคถ้วนด้วยกันค่ะนี่นับรวมแบบนั่นใครคะอย่างนี้แล้วด้วยนะก็เรียกได้ว่าบทน้อยจริงๆแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็จะวนอยู่รอบตัวแม่ละออของเรานี่แหละค่ะอย่างที่วิวบอกไปเมื่อกี้นะคะเหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่องเห็นแก่ลูกเนี่ยเกิดขึ้นที่ห้องหนังสือของพญาภักดีนฤนาถค่ะในตอนนั้นเนี่ยพญาภักดียังไม่ได้ออกมานะคะคนแรกที่ออกมาเนี่ยนะคะก็คือนายล้ำนั่นเองค่ะกับไอ้คำซึ่งเป็นคนรับใช้ของพญาภักดีนะคะเรื่องของเรื่องก็คือนายล้ำเนี่ยมาเยี่ยมพญาภักดีค่ะทีนี้พอเข้ามาถึงปรากฏว่าพญาภักดียังไม่อยู่บ้านนะคะนายล้ำก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามารอพญาภักดีที่ห้องหนังสือนะซึ่งไอ้คำเนี่ยนะคะก็พานายล้ำเนี่ยมาที่ห้องนี้ปุ๊บแล้วตัวเองก็นั่งแปะรออยู่ในห้องหนังสือด้วยค่ะนายล้ำก็พยายามจะบอกไอ้คำประมาณว่าเอ้าจะมารอตรงนี้ทำไมจะไปทำอะไรก็ไปสิไปไปไปฉันเป็นเพื่อนพญาภักดีนะแต่ไอ้คำเนี่ยนะคะก็ไม่ยอมไปไหนคือก็ไม่ได้พูดออกมาตรงๆเพราะว่าเดี๋ยวเสียมารยาทนะจริงๆแล้วไอ้คำเนี่ยนะคะนั่งเฝ้าอยู่เพราะเห็นสารรูปของนายล้ำแล้วรู้สึกว่าแบบไอ้นี่ไม่น่าไว้ใจเลยจะเข้ามาขโมยของบ้านเจ้านายฉันหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่านายล้ำเนี่ยนะคะแต่งตัวป ปอนๆค่ะโทรมๆแล้วก็หน้าตาดูเป็นคนแบบติดเหล้าเต็มที่แถมยังดูแก่ๆงอมๆอีกคือแบบเรียกได้ว่าหน้าตาดูแบบไม่น่าใช่เพื่อนพญาภักดีอะระดับพญาภักดีนฤนาถเจ้านายของเราเนี่ยน่าจะมีเพื่อนที่ดูดีกว่านี้ไหมไม่น่าจะคบหาสมาคมอะไรคนแบบนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะนายล้ำก็แบบอ้าวจะมารออยู่ทำไมนะคะก็ถามไปถามมาจนได้คำตอบว่าพญาภักดีนฤนาถเนี่ยนะคะจะกลับมาจากการทำงานประมาณ5 โมงเศษๆค่ะนายล้ำก็รอไปเรื่อยๆจนกระทั่งพญาภักดีกลับมาบ้านนะคะกลับมาถึงไอ้คำก็รีบไปรายงานค่ะประมาณว่าท่านมีเพื่อนท่านมาเยี่ยมอะอยู่นู่นนู่นนู่นคือไล่ไปไหนก็ไม่ไปก็เลยนั่งเฝ้าอยู่นี่แหละซึ่งพญาภักดีนะคะก็ชื่นชมไอ้คำค่ะซึ่งทำงานอย่างซื่อสัตย์นะนั่งเฝ้าไว้ให้แล้วก็บอกว่าไปรออยู่หน้าห้องแล้วกันเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวฉันเรียกแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณละออเนี่ยกลับมาเรียกฉันด้วยแล้วกันนะเรื่องก็เริ่มเปิดเผยมากขึ้นนะคะว่าคุณละออเนี่ยเหมือนจะเป็นลูกสาวของพญาภักดีนะคะอย่างไรก็ตามค่ะพญาภักดีก็เดินเข้าไปคุยกับนายล้ำนะคะเรื่องราวที่คุยกันเนื้อหาก็ประมาณว่าแบบอ้าวสวัสดีมาหาใครล่ะนายล้ำก็มีความแบบจำผมไม่ได้เหรอใต้เท้าประมาณนี้ก็เริ่มคุยกันประมาณว่าอะไรจำเพื่อนไม่ได้เหรอนี่เพื่อนเองนะได้ดีแล้วลืมเพื่อนเหรอจ๊ะซึ่งพญาภักดีก็แบบ หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะนะเราใครเนี่ยอ๋อนายล้ำใช่ไหมนายล้ำก็บอกว่าใช่เนี่ยนายล้ำทิพเดชะเองที่เคยเป็นเพื่อนเก่าก็ไม่ได้มาตั้งนานเรื่องก็เริ่มเปิดเผยขึ้นนะคะว่านายล้ำเนี่ยหายไปจากชีวิตเจ้าคุณทั้งหมด15 ปีด้วยกันค่ะถามว่าทำไมนายล้ำถึงหายไปสาเหตุที่นายล้ำหายไปเนี่ยนะคะเพราะว่านายล้ำเนี่ยเคยรับราชการอยู่กับเจ้าคุณค่ะสมัยก่อนก็เป็นเหมือนเพื่อนกันตำแหน่งพอๆกันเนี่ยตั้งแต่สมัยที่พญาภักดีนฤนาถเนี่ยเป็นแค่หลวงนะคะก็เรียกได้ว่าตำแหน่งเล็กกว่านี้เยอะเลยนะถ้าใครงงก็ไปดูคลิปที่วิวเคยไล่ลำดับยศลำดับตำแหน่งของขุนนางไทยไว้นะคะก็น่าจะเก็ตว่าตำแหน่งมันห่างกันค่อนข้างเยอะ15 ปีที่แล้วค่ะพระยาภักดีเนี่ยเป็นแค่หลวงเท่านั้นแหละและนายล้ำเนี่ยก็มีราชทินานามว่าทิพเดชะรับราชการอยู่ด้วยกันนะคะเป็นเพื่อนกันปรากฏว่านายล้ำเนี่ยไปช่อโกงค่ะประมาณว่าไปโกงหลวงว่าอย่างนั้นเถอะก็เลยติดคุกไปทั้งหมด10 ปีนะคะซึ่งทำให้พญาภักดีเนี่ยก็ถามนายล้ำต่อค่ะว่าอ้าวแล้วออกจากคุกมาแล้วเนี่ยไปทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะเรื่องราวก็ค่อยๆเปิดเผยมากขึ้นค่ะว่านายล้ำเนี่ยก็บอกว่าติดคุกแล้วฉันก็อายไหมจะให้ฉันอยู่ที่พระนครต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องฉันก็เลยขึ้นไปที่พิษณุโลกนะแล้วก็ไปทำงานทำการอยู่ที่นั่นพญาภักดีนะคะก็ถามต่อค่ะประมาณว่าแล้วไปทำงานทำการอะไรอยู่ที่พิษณุโลกล่ะเล่าให้ฉันฟังบ้างสินายล้ำนะคะก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยขึ้นไปที่พิษณุโลกก็ไปทำงานเป็นเสมียนนี่แหละแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ประมาณว่ามันก็ไม่พอกินน่ะก็เลยหันมาเอาดีทางด้านการค้าขายแทนโดยร่วมมือกับชาวจีน2คนนะคะค้าขายได้นั่นได้นี่ก็พอถูๆไถๆไปได้ตอนแรกพญาภักดีก็รู้สึกว่าแบบอ่ะก็โอเคนี่แต่เอ๊มาอย่างนี้มันผิดปกตินะอ้าวแล้วค้าขายเป็นยังไงบ้างล่ะนายล้ำนะคะก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนแรกค้าขายก็ถูๆไถๆไปได้แหละแต่ค้าขายไปสักพักมันก็ไม่ได้รุ่งเรืองขนาดนั้นนิสัยเก่ามันก็เลยกำเริบประมาณว่าแบบอยากได้กำไรเยอะๆเข้าใจไหมคือความโลภเริ่มครอบงำอีกรอบนะคะดังนั้นเขาก็เลยหาช่องทางทำกินใหม่ที่มันได้เร็วๆค่ะซึ่งพญาภักดีก็มีความพยายามถามประมาณว่าอะไรไปโกงอะไรเขาอีกหรออะไรอย่างนี้นะคะซึ่งนายล้ำก็บอกว่าจะบ้าเหรอไปโกงไม่ได้ใครจะไปโกงซ้ำให้ติดคุกอีกรอบล่ะฉันไม่ใช่ข้าราชการแล้วฉันไม่โกงแบบเดิมไม่ได้แต่ ฉันเนี่ยก็ค้าขายอะไรที่มันกำไรเยอะนิดนึงก็เลยไปลงทุนร่วมกับคนจีน2คนเนี่ยค้าขายสิ่งหนึ่งแหละพญาภักดีก็ถามว่าอะไรอะนายล้ำก็เลยเฉลยออกมานะคะว่านายล้ำเนี่ยไปค้าฝิ่นค่ะซึ่งพญาภักดีก็แบบอุ้ยค้าฝิ่นแล้วเป็นยังไงนายล้ำก็บอกว่าเจ๊งไงคือถามว่าทำไมเจ๊งนะคะเรื่องของเรื่องก็คือค้าฝิ่นเนี่ยมันผิดกฎหมายค่ะดังนั้นนายล้ำก็เลยโดนจับได้นะคะแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ติดคุกเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยออกหน้าเลยว่าตัวเองค้าฝิ่นคือให้เงินเนี่ยเราไปค้าขายแทนค่ะทีเนี้ยพอโดนจับได้ก็เลยไม่มีพยานหลักฐานเนี่ยว่าตัวเองเป็นคนร่วมค้ากับเขาด้วยเวลาที่เขาไปขึ้นศาลกันก็ไปบอกเขาประมาณว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องแค่ชาวจีน2คนนี้มาขอเงินไปทำทุนไปทำกำไรตัวเองก็เข้าใจว่าชาวจีน2คนนี้จะไปค้าข้าวไปค้าอะไรไม่ได้คิดว่าเขาจะไปค้าฝิ่นนี่สุดท้ายนะคะนายล้ำก็เลยรอดค่ะแล้วก็ไม่โดนจับแต่ปัญหาก็คือหมดช่องทางทำกินนะคะดังนั้นนายล้ำนะคะก็เลยลงมาหาพญาภักดีนี่แหละค่ะหลังจากที่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะเราก็รู้มาได้ว่านายล้ำเนี่ยรอดมาได้แบบก็ไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นเนี่ยนะคะนายล้ำก็พยายามเปลี่ยนเรื่องค่ะด้วยการอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาว่าเอ๊ะคอแห้งจริงเนาะตอนนี้อากาศร้อนน่าจะมีอะไรให้ดื่มนิดนึงนะซึ่งพญาภักดีนะคะก็เลยเรียกไอ้คำเข้ามาค่ะบอกว่าไปเอาโซดามาให้เขากินหน่อยแล้วกันนะเขาหิวน้ำนายล้ำนะคะก็ยังมีความถามว่าโซดาเปล่าเหรอคะใต้เท้าคือไม่มีอะไรให้กินกับโซดาหน่อยเหรอคือให้กินโซดาเปล่าจริงเหรอซึ่งพญาภักดีก็บอกว่าหรือจะเอาครีมโซดาหรือใส่น้ำแดงไหมหรือว่าจะปรุงโซดากับอะไรดีนะคะนายล้ำก็พยายามจะบอกค่ะประมาณว่าแบบแล้วไอ้น้ำเหลืองๆอ่ะไม่มีให้กินหน่อยเหรอคือไม่ได้อยากกินครีมโซดาอยากกินโซดากับอะไรบางอย่างนี่แหละก็แสดงให้เห็นนะคะว่านายล้ำเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะติดเหล้าพอสมควรเลยแต่ว่าพญาภักดีก็ไม่ได้ให้กินค่ะปรากฏว่าพอไม่ได้ให้กินเนี่ยนะคะพญาภักดีก็เลยถามนายล้ำตรงๆค่ะประมาณว่าอ่ะไหนไหนเราก็เป็นเพื่อนเก่ากันมาขนาดนี้ลงมาตรงเนี้ยต้องการอะไรบอกฉันมาเถอะอย่าเกรงใจกันเลยนายล้ำนะคะก็เลยเปิดปากพูดค่ะประมาณว่าจริงๆลงมาเนี่ยก็อยากจะมาเจอแม่ละออนี่แหละได้ข่าวแม่ละออโตเป็นสาวใหญ่แล้วนี่อายุ17แล้วใช่ไหมนี่อายุ17สมัยนั้นเขาเรียกสาวใหญ่แล้วนะคะอย่างไรก็ตามช่างมันเถอะค่ะพญาภักดีก็มีความแบบ แต่แบบก็ยังงงๆอยู่ประมาณว่ามาถามหาแม่ละออทำไมนะคะนายล้ำก็ถามต่อค่ะประมาณว่าได้ข่าวว่าหน้าเหมือนแม่เขาไม่ใช่หรอขอเจอสักทีได้ไหมอ่ะทีนี้นะคะพญาภักดีมีความตอบปัดๆทันทีเลยค่ะประมาณว่าเดี๋ยวไว้ค่อยบอกแล้วกันนะว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสพบแม่ละออทั้งที่ตอนที่พญาภักดีเดินเข้ามาเนี่ยนะคะยังได้ยินพญาภักดีสั่งไอ้คำอยู่เลยว่าแม่ละออกำลังจะกลับมาใช่ไหมคะนายล้ำก็มีความแบบอ้าวทำไมไม่เต็มใจให้ผมพบแม่ละออล่ะทำไมต้องกีดกันกันด้วยอ่ะทีนี้งงกันไหมว่าทำไมอยู่ดีๆนายล้ำจะต้องอยากเจอแม่ละออนะคะปรากฏว่าพญาภักดีกับนายล้ำก็มีความเถียงกันขึ้นมาค่ะนายล้ำก็มีความพยายามแบบทำไมอ่ะท่านจะบอกว่าผมเป็นคนเลวเป็นคนขี้คุกขี้ตารางงี้หรอหลายๆคนก็เคยติดคุกเหมือนกันเขายังกลับตัวได้เลยทำไมแค่นี้ผมจะเจอแม่ละออไม่ได้พญาภักดีนะคะก็พยายามจะบอกว่าคือติดคุกมาแล้วเนี่ยถ้าออกมาแล้วกลับตัวกลับใจแสดงให้เห็นอย่างจริงใจว่าตัวเองกลับตัวแล้วมันก็โอเคแล้วความผิดเนี่ยมันก็มีหลายสถานมีแบบว่าคนนั้นบางคนก็พลาดบางคนก็อะไรยังไงแต่ว่าฉ้อโกงเนี่ยมันก็อะไรนิดนึงนะแล้วแกก็ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าแกตั้งใจจะกลับตัวเลยนะที่ไปทำงานที่พิษณุโลกนี่ก็ทรงเดิมเลยก็ไม่ได้อยากให้แม่ละออมารู้จักคบค้าสมาคมด้วยนายล้ำก็มีความแบบโกรธขึ้นมานะคะประมาณว่าแหม ท่านเจ้าคุณพูดอย่างกับตัวเองไม่เคยซึ่งพญาภักดีนะคะก็มีความประมาณว่านี่เห็นว่าเป็นเพื่อนเก่านะถ้าไม่ใช่เพื่อนเก่านี่ถือว่าหมิ่นประมาทแล้วนะสุดท้ายนะคะนายล้ำก็เลยสรุปว่าก็ผมรักชีวิตของผมอะคือประมาณว่าก็ผมไม่มีอะไรจะกินผมอยากได้เงินผมก็เลยทำอะไรได้ก็ทำนะคะซึ่งทำให้พญาภักดีแบบปล่อยไปเถอะขี้เกียจเถียงด้วยนะคะแล้วก็หันมาถามค่ะว่าแต่อยากเจอแม่ละออทำไมล่ะนายล้ำนะคะก็เลยบอกประมาณว่าก็ผมไม่ได้เจอแม่ละออมาตั้งแต่อายุ2 ขวบกว่าแล้วก็อยากเห็นหน้าค่าตาบ้างพญาภักดีนะคะก็เลยพยายามบอกประมาณว่าก็ไม่ต้องเจอตัวหรอกอยากเห็นหน้าก็ดูรูปเอาสินู่นนู่นรูปเพิ่งถ่ายวางอยู่นั่นแหละหยิบมาดูสินายล้ำนะคะก็หยิบรูปแม่ละออขึ้นมาดูค่ะดูเสร็จนะคะก็เริ่มหลุดออกมาค่ะประมาณว่าอ้อนี่เหรอแม่ละออได้ข่าวว่ากำลังจะแต่งงานกับคุณทองคำลูกเจ้าคุณรณชิตใช่ไหมเรื่องเริ่มเปิดเผยนะคะว่าแม่ละออกำลังจะแต่งงานกับลูกคนใหญ่คนโตที่ร่ำรวยมากๆค่ะซึ่งพญาภักดีนะคะก็ต้องบอกว่าใช่ค่ะทีนี้นายล้ำก็เอาใหญ่เลยค่ะประมาณว่าเอ้าเหรอแต่งวันไหนล่ะบอกผมสิผมจะได้มาลดน้ำพญาภักดีก็พยายามปัดนะคะประมาณว่าแบบจะมาทำไมไม่ต้องมาหรอกนายล้ำนะคะก็เลยเฉลยออกมาค่ะประมาณว่าก็ผมจะไม่มารดน้ำได้ยังไงในเมื่อผมเนี่ยเป็นพ่อแท้ๆของแม่ละออซึ่งก็ทำให้พญาภักดีนะคะหันไปถามนายล้ำประมาณว่าอ่ะยังจำได้อยู่อีกเหรอว่าแม่ละออเป็นลูกตัวเองเนี่ยนี่เกือบลืมไปแล้วนะว่าเป็นพ่อเนี่ยหายไปนานขนาดนี้ไม่มาดูแลลูกเลยนายล้ำนะคะได้โอกาสก็เลยบอกประมาณว่าก็นี่ไงผมนึกได้แล้วผมไม่เคยดูแลแม่ละออเลยตอนนี้ก็เลยจะกลับมาดูแลนั่นแหละซึ่งพญาภักดีนะคะก็มีความประมาณว่าไม่ต้องดูแลแล้วมั้งเขาจะแต่งงานแล้วเขาย้ายออกไปมันก็ไม่ต้องดูแลแล้วไม่แต่งงานมีสามีแล้วสมัยก่อนก็คือถือว่าเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วประมาณนั้นนะคะนายล้ำก็มีความบอกต่อค่ะประมาณว่าก็ตอนอยู่ในบ้านเจ้าคุณเนี่ยผมก็ไม่ได้ห่วงอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ตอนนี้แต่งงานไปอยู่บ้านอื่นผมก็ต้องตามไปดูแลลูกผมสิทีนี้พญาภักดีนะคะเริ่มแบบไม่โอเคและเริ่มถามประมาณว่าแล้วจะตามไปยังไงจะไปดูแลอะไรเขานายล้ำนะคะก็เลยเฉลยออกมาค่ะว่าตัวเองเนี่ยตั้งใจจะตามแม่ละออนะคะไปอยู่ที่บ้านของสามีซึ่งเป็นคนร่ำรวยด้วยเพราะว่าตั้งใจจะให้ลูกเนี่ยเลี้ยงดูตัวเองที่แบบหมดสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วก็ไม่อยากทำงานทำการแล้วนั่นเองค่ะและเรื่องราวก็ยังเฉลยต่อมานะคะว่านายล้ำก็มีความถามพญาภักดีนะคะประมาณว่าแม่ละออเขารู้หรือเปล่าเนี่ยว่าผมเป็นพ่อหรือเขาคิดว่าใต้เท้าเนี่ยเป็นพ่อจริงๆแล้วนะพญาภักดีนะคะก็บอกเขาก็รู้แหละว่าฉันเป็นพ่อเลี้ยงแต่เขาคิดว่าพ่อจริงๆของเขาตายไปแล้วคือก็ไม่อยากให้มารู้ว่าพ่อติดคุกติดตารางนะนายล้ำนะคะก็เลยมีความถามต่อค่ะประมาณว่าอ่ะแล้วแม่เขาไม่เล่าอะไรให้ฟังหน่อยแล้วพ่อเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะซึ่งเรื่องราวนะคะก็เลยเปิดเผยออกมามากขึ้นค่ะว่าแม่ของแม่ละออหรือว่าแม่นวลเนี่ยนะคะรู้สึกว่านายล้ำเนี่ยเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องค่ะก็เลยไม่เล่าเรื่องพ่อของตัวเองให้ลูกฟังนะคะและที่สำคัญเนี่ยนะคะแม่นวลตายจากไปนานมากแล้วค่ะแม่นวลก็เลยเอาแม่ละออเนี่ยมาฝากพญาภักดีนะคะซึ่งเป็นคนที่เคยชอบแม่นวลเหมือนกันเนี่ยเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่เด็กค่ะคือประมาณว่าในตอนแรกเนี่ยนายล้ำกับพญาภักดีเนี่ยเคยจีบแม่นวลแข่งกันแล้วเผอิญว่าแม่นวลเนี่ยเลือกผิดไปเลือกโดนนายล้ำนะคะพญาภักดีก็เลยเลี้ยงแม่ละออเหมือนกับเป็นลูกแท้ๆของตัวเองมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะแล้วก็บอกแค่ว่าพ่อเนี่ยตายไปแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะพญาภักดีกับนายล้ำก็มีความโต้เถียงกันใหญ่โตนะคะนายล้ำเนี่ยก็ยืนยันว่าตัวเองจะไปอยู่กับลูกให้ได้พญาภักดีก็ถามว่าแล้วจะไปอยู่กับเขาในฐานะอะไร ทำไมลูกเขยเขาจะต้องเลี้ยงแกด้วยคือแกไปมีบุญคุณอะไรกับเขานายล้ำก็พยายามจะบอกอีกว่าก็ฉันเป็นพ่อแม่ละออแค่นี้ก็มีบุญคุณมากพอแล้วทีนี้นะคะพญาภักดีก็เลยถามว่างี้แกจะไปบอกทุกคนมาหมดเลยใช่ไหมว่าแกเนี่ยเป็นพ่อแม่ละออแล้วคนเขาจะไม่รังเกียจแม่ละออหรอที่มีพ่อแบบนี้พ่อเป็นคนขี้คุกเป็นคนขี้โกงเป็นคนอุ้ยสารพัดจะแย่เดี๋ยวคนเขาก็เลิกคบแม่ละออกันหมดหรอกตอนนี้แม่ละออเป็นผู้ดีอยู่ในสังคมชั้นสูงว่าที่สามีเขาก็เป็นผู้ดีเดี๋ยวคนรอบตัวเขาจะเกลียดกันหมดนะด้วยความโกรธนะคะนายล้ำก็เลยหลุดออกมาหมดเลยค่ะประมาณว่าอ้าวก็ผมไม่มีหนทางทำกินแล้วผมจะทำอะไรได้นอกจากเกาะลูกกินนะก็ผมมีลูกอยู่นี่ก็เป็นช่องทางทำกินของผมไงทำให้พญาภักดีนะคะเก็ตค่ะว่าอ๋อจริงๆแล้วต้องการเงินใช่ไหมอะถ้าอยากได้เงินไม่ต้องไปยุ่งกับลูกเอาเงินฉันไปจะเอาเท่าไหร่ว่ามา10 ช่างพอไหมอ่ะไม่พอ20 ช่างพอเปล่าอ่ะ20 ช่างไม่พอเหรอ50 ช่างเลย50 ช่างนี่เยอะมากนะคะทุกคนนายล้ำก็บอกว่าจะไปพอได้ยังไงที่ผมเจ๊งที่ภาคเหนือเนี่ยก็เจ๊งไปร่วม100 ช่างได้แล้วนะถามว่าพญาภักดีสู้ไหมเงิน100 ช่างนี่เยอะมากนะคะทุกคนถ้าใครเคยได้ยินสำนวนจะเคยได้ยินสำนวนสาวน้อยร้อยช่างแปลว่าผู้หญิงที่มีค่าตัวแพงมากประมาณนั้นนะพญาภักดีสู้ค่ะด้วยความที่รักแม่ละออมากนะก็บอกว่า100 ช่างเอาไปเลยแล้วอย่ามายุ่งกับแม่ละออซึ่งถามว่านายล้ำเอาไหมนะคะนายล้ำบอกว่า100 ช่างผมจะเอาไปทำไมถ้าผมไปเกาะลูกเขยกินเนี่ยได้เยอะกว่านี้ตั้งเยอะไม่เอาหรอกหลังจากนั้นนะคะทั้งคู่ก็เลยเหมือนทะเลาะกันใหญ่โตขึ้นถึงขั้นจะลงไม้ลงมือกันค่ะคือพญาภักดีนี่หยิบแส้ออกมาแล้วนะเป็นแส้ม้าตั้งใจจะแบบฟาดนายล้ำมาแบบอย่ามายุ่งกับลูกฉันนะอย่าโดนเดี๋ยวโดนประมาณนั้นเลยค่ะปรากฏว่าในจังหวะที่กำลังจะลงไม้ลงมือกันเนี่ยนะคะบังเอิญว่าไอ้คำเนี่ยเข้ามาค่ะบอกว่าแม่ละออกลับมาแล้วซึ่งทำให้นายล้ำนะคะยิ้มร่าเลยประมาณว่าเสียใจด้วยนะใต้เท้าใต้เท้าจะกันผมยังไงก็กันไม่ได้หรอกเพราะว่าแม่ละออกลับมาแล้วยังไงแม่ละออก็ต้องมาเจอผมตอนนี้นี่แหละปรากฏว่าแม่ละออก็เข้ามานะคะเข้ามาแบบผู้ดีเต็มที่เลยผู้ดีแล้วก็เรียบร้อยน่ารักเป็นผู้หญิงแบบว่าเรียบร้อยจริงๆนะคะแล้วก็เข้ามาแล้วก็แบบสวัสดีพญาภักดีก่อนสวัสดีค่ะคุณพ่อทำไมวันนี้คุณพ่อกลับบ้านเร็วจังเลยอะคะซึ่งพญาภักดีนะคะก็แบบอ๋อเลิกงานแล้วก็กลับไปเลยละลูกก็คือเปลี่ยนสีหน้าทันทีนะคะเพื่อไม่ให้แม่ละออรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นค่ะทีนี้แม่ละออนะคะก็หันไปเห็นนายล้ำค่ะก็สวัสดีบ้างก็ประมาณว่าสวัสดีค่ะเพื่อนคุณพ่อเหรอคะมาทำอะไรหรอทำไมไม่เคยรู้จักคุณอาเลยนะคะทั้งคู่ก็เลยได้มีโอกาสคุยกันค่ะนายล้ำก็มีความทักทายประมาณว่าอ๋อหล่อนไม่เคยเจอฉันแต่ฉันเคยเจอหล่อนตั้งแต่ตอนตัวเล็กๆนั่นแหละพอพูดแบบนี้นะคะแม่ละออก็เลยชวนคุยขึ้นมาค่ะประมาณว่าอ้าวหรอเคยเห็นฉันตั้งแต่เด็กๆแปลว่าก็ต้องรู้จักคุณพ่อของฉันด้วยสิซึ่งก็เป็นการถามแบบจี้ใจดำนายล้ำเลยนะคะนายล้ำก็เลยบอกว่าอ๋อรู้จักสิคุณพ่อของหล่อนนะฉันรู้จักดีเลยทีเดียวล่ะแม่ละออนะคะไม่ทันฟังนายล้ำต่อค่ะก็พูดขึ้นมาประมาณว่าโอ้คุณอานี่โชคดีจริงๆนะคะที่ได้มีโอกาสรู้จักกับพ่อของดิฉันเนี่ยคือดิฉันนะโชคร้ายคุณพ่อเสียไปตั้งแต่เด็กๆก็เลยไม่ได้รู้จักเคยเห็นแต่ในรูปนี่แหละค่ะที่วางอยู่ในห้องนอนนะเห็นว่าเป็นคนตัวสูงๆโปร่งๆดูใจดีดูแล้วเป็นคนดีแน่ๆเลยนะคะนะไปพูดอย่างนี้ใส่เขาอีกนายล้ำก็มีความจึกอะค่ะประมาณว่าแบบอุ้ยตายลูกเข้าใจว่าฉันเป็นคนดี แล้วก็ยังมีความแบบไปถามนายล้ำอีกนะประมาณว่าพ่อของดิฉันเป็นคนดีจริงไหมคะคือคุณพ่อพญาภักดีเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าพ่อเป็นคนดีมากเสียดายที่เสียไปตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างนี้นะคะพูดไปพูดมาค่ะนึกสภาพนายล้ำตั้งใจจะมาไถเงินลูกเจอลูกพูดใส่ว่าแบบพ่อฉันเป็นคนดีพ่อในหัวฉันนี่แบบว่าสีรุ้งมากๆจะต้องเป็นคนดีสุดๆไปเลยพ่อเป็นไอดอลของหนูประมาณนั้นนะคะนายล้ำละอายใจค่ะสุดท้ายก็เลยไม่กล้าทำอะไรนะคะต่อให้แม่ละออเนี่ยพยายามจะชวนประมาณว่าคุณอารู้ไหมคะว่าฉันเนี่ยกำลังจะแต่งงานนะคุณอาเนี่ยมารดน้ำสังดิฉันด้วยนะนายล้ำก็ไม่กล้านะคะนายล้ำตอนนี้ละอายใจเรียบร้อยแล้วค่ะก็เลยบอกว่าเสียใจด้วยนะที่อาคงอยู่รดน้ำสังหนูไม่ได้อะคืออาต้องรีบกลับภาคเหนือเดี๋ยวต้องกลับด่วนเลยแม่ละออนะคะด้วยความที่ไม่สนิทใจแล้วก็ไม่รู้ว่านายล้ำเนี่ยมีความสำคัญยังไงก็เลยบอกลาค่ะแล้วก็ขึ้นห้องไปทิ้งให้นายล้ำเนี่ยนะคะอยู่กับพญาภักดีค่ะก็เลยเกิดความ awkward กันเล็กๆประมาณว่าแบบเจ้าคุณผมไม่เอาอะไรแล้วดีกว่าคือตอนนี้ผมอายลูกอะปล่อยให้ลูกเขาจำภาพผมเป็นคนดีๆในหัวต่อไปแล้วกันคือผมไม่อยากให้เขามารู้ว่าตัวผมเองจริงๆเป็นคนแบบไหนอะคือใต้เท้าพูดถูกลูกผมไม่ควรจะต้องมาเกลือกกลั้วกับคนอย่างผมหรอกนะดังนั้นนะคะสุดท้ายนายล้ำก็เลยพยายามลากลับบ้านไปค่ะก่อนกลับไปเนี่ยก็ถอดแหวนของตัวเองไว้วงหนึ่งนะคะบอกพญาภักดีว่าฝากแหวนนี้ให้แม่ละออด้วยละกันนี่เป็นของที่แม่นวลเนี่ยให้ผมเอาไว้ส่วนตัวผมคงไม่กล้าอยู่ดูหน้าแม่ละออแล้วแหละแล้วก็ทำท่าจะกลับนะคะฝั่งพญาภักดีค่ะก่อนกลับก็เลยบอกว่าไหนๆก็ไหนๆเอาเงินไปเถอะจะได้อยู่ได้นะแล้วก็ให้เงินนายล้ำไปนะคะพร้อมกับมอบรูปของแม่ละออให้ไปด้วยค่ะบอกว่าเอารูปลูกไปดูนะจ๊ะและเรื่องราวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะนี่คือเรื่องราวของบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกนะคะจะเห็นว่านายล้ำเนี่ยแม้ว่าจะมาอย่างคนที่เห็นแก่ตัวเต็มที่ตั้งใจจะมาเกาะลูกกินเต็มที่นะคะแต่ว่าด้วยความดีความงามของแม่ละออเนี่ยก็ทำให้นายล้ำเนี่ยเห็นแก่ลูกนะและในที่สุดก็เลยกลับตัวกลับใจล่าถอยกลับภาคเหนือไปที่สุดค่ะเป็นไงบ้างคะได้รับรู้เรื่องราวของแม่ละออมากขึ้นไหมว่าแม่ละออเนี่ยเป็นคนที่จิตใจงดงามขนาดไหนค่ะเรียกได้ว่างดงามถึงขั้นที่เปลี่ยนใจของคนคนหนึ่งที่ตั้งใจจะมาตักตวงผลประโยชน์กับตัวเองได้เลยนะคะโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้ตัวสักนิดเดียวว่าตัวเองได้เปลี่ยนใจใครบ้างค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าแม่ละออเนี่ยเป็นหนึ่งในนางทั้ง6ซึ่งประกอบอยู่ในนิทรรศการมหาวชิราวุธราชบรรณาลัยซึ่งเป็นเฟส 2 ของจุฬาลงกรณราชบรรณาลัยนะคะดังนั้นอย่าลืมติดตามข่าวสารของนิทรรศการนี้ค่ะซึ่งเดี๋ยววิวจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเรื่อยๆนะคะดังนั้นอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Point of View ไว้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ